สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงเชื้อเห็ดตับเต่า
ขึ้นเป็นดวงจนจะเป็นดอกอยู่แล้ว
อันนี้เชื้อเห็ดเฮ็ดเองเด้อค่ะ แบบว่าเฮ็ดมั่วๆค่ะ เบิ่งว่ามันขึ้นจักมันจะได้คือบ่ได้จักเป็นคือบ่เป็น เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงซ้ำที่ลงไปวันที่สิบหก สิบหก เดือนหยังวะ
พฤษภาบ่
สิบหกพฤษภานั่นล่ะ
อืม
เอ้ย สิบห้าพฤษภา อันนี้ก็จะเอามาลงซ้ำเด้อค่ะ ตอนนี้น้ำหดน้ำ ลงซ้ำตรงเก่าหม่องบักเหมาใหญ่ ต้นพะยุงข้างหลัง ไปเฮาทำการลง ฝากติดตามนำเด้อค่ะ เพจ ไอช่องเห็ดตับเต่าบ้านสวน ไปเฮาลงแบบบ้านๆนี่แหละค่ะ แบบธรรมดาธรรมดาแบบบ่ต้องมีหยังมากมายเลย เดี๋ยวหอบกะละมังก่อน อึ๊บ หนักอยู่เด้อ หนักเติบ ลูกพี่คือบ่ถือซอยแหน่ เบิ่งว่าเฮ็ดบาปเนาะ เบิ่งมือถึงถือกล้อง มือหนึ่งถือกะละมัง เฮ็ดบาปตากล้องเนาะพี่น้อง นี่บักเมา เฮามาลงเสื้อเพิ่มเด้อค่ะ อันนี้บ่ทันได้ขึ้นดอกลงไปวันที่สิบห้า เอาห้ามแน่ บักเมาใหญ่ ขุดเลยลูกพี่ เอาสักสองหม่องก็ได้
มีสี่สิบดีกรีก็เต็มร้อยดิเว้ย
นี่เด้อที่เฮาลงไปที่แรกนะคะ สวนเฮาวันที่สิบห้า นี่เฮามาลงซ้ำอีก เฮาไปได้เสื้ออยู่ตลาด เขาเจ้าเก็บมาขาย ซื้อเขาเจ้าไว้โลหนึ่งสองร้อยพู้น เอามาหมักเองเฮ็ดเอง สูตรแบบบ่มีตายตัวค่ะ ขยำขยำลงน้ำเลย หมักไว้ เอาก้อนห้ำมาปั่นค่ะ เบิ่ง ก็คิดว่ามันก็คือสิเป็นเชื้อเห็ดอยู่หรอวะเนาะค่ะ <laughs> อันนี้น้ำมัน อันนี้จะเอามาลาดน้ำ
ลงไปหลายก้อน
ลงไปเลย ถ้าลงไปแล้วเทื่อนึง ถ้าลงอีกแบบว่า เบิ่งไกลๆเลยค่ะ ปุ่น สามก้อนเลย เขาเห็นเขาเอาขี้ดินปิดก่อนเด้
อืมละทับไปโลด
ห่วย สูตรใดเนาะค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
สูตรบ้านๆสูตรมั่วๆ
สูตรแบบ มั่วๆเด้อค่ะ <laughs> เบิ่งเด้อมันสิขึ้นบ่ ติดตามกันเด้อค่ะ บ้านสวนเห็ดตับเต่าเห็ดบ่ทันได้เกิดเลยค่ะ อันนี้ลงรอบสอง
แต่สโหนมีสิทธิ์
สโนนี่เขาว่า
ราก ราก มีตะปุ่มตะป่ำแล้ว
สโนนี่เขาว่ามันขึ้นง่ายเลยค่ะ เห็ดขึ้นง่าย หากมันหลาย แต่ว่าเฮาสโนเฮากำลังหว่านไหมค่ะ มัน ตัวสั่งเม็ดมา สั่งมาสามถุง กำลังหว่านในมื้อวานนี่เองบ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้งอกเลยค่ะ เสื้อเห็ดตัวนี้ก็เอามาลงต้นไม้ก่อน สโนเดี๋ยวสิถ่ายลงอีกคลิปหนึ่งด้วยค่ะ อันนี้ต้นพะยุงจ้า พี่บอยงวดที่เราเลยไม่ได้ลงต้นในนั่นเลย ชมพู่
มันเล็กเกิน
ลงทิ้งไว้เลยก็ได้ ชมพู่ท่านได้ลงค่ะ เขาว่าเอา เขาบอกว่ามันต้นน้อยโพด ทดลองแล้วค่ะ นี่ทดลองต้อง เข้าใจด้วยค่ะ เขาก็บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดแบบใด เบิ่งศึกษาเบิ่งใน YouTube เขาก็ขุดๆนี่แหละค่ะ แล้วก็เอา เชื้อลงไป
รากมันลึกหารากไม่เห็นนะ
เออ
เฮ้ย
เจออีหยังนั่น พ้ออีหยังพ้ออีหยัง
เชื้อเห็ดนี่หว่านี่
เอ้า อีหลีบ่
อืมเป็นตุ่มตุ่มตุ่มนี่
แม่นบ่ แม่นบ่ค่ะ เบิ่งเบิ่งตุ่มอีหยังบ่แม่นไข่
บอมันเกาะตามรากเห็นไหม
แม่นบ่
อืม
ผู้ใดฮู้บอกเลยเด้อค่ะ
มันจะเกาะราก
อาจจะบ่แม่นก็ได้
บรู้แล้ว
มั่วลำอีหลีวะ พระเอกข่อย <laughs> เอ้าแม่นก็แม่นแม่นไงมันขึ้นวะ
นี่เชื้อเห็ดก็มาลงไว้ดิล่ะ
แม่นไงมันขึ้นนะพี่น้องเห็นนะเนาะ เฮาได้ถ่ายคลิปมาลงอีก อุ๋งอิงขนบ่มีก็อยากโชว์ถอยถอยถอย มากับมาเบิ่งแมวมาเบิ่งเด้อค่ะนี่เบิ่งว่ามันบ่เคยเห็นบ่ <laughs> มานั่งเบิ่ง ใส่ลงไปเลยเฮาลงรอบที่สองเสือเฮา เฮาเฮ็ดเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องบ้านเห็ดตับเต่าบ้านสวนจ้า ปลูกเห็ดแบบบ้านๆ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเห็ดจะขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้กำลังทดลองอยู่นะคะ
นี่ลงซ้ำ
อันนี้ลงซ้ำ เฮาลงไปรอบนึงวันที่ เอ่อสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าพฤษภานะคะ อันนี้มาลงซ้ำวันนี้วันที่ ยี่สิบหกพฤษภา แล้วได้ทำการหมักเชื้อใหม่
เอาฟางเอาหญ้ามาโปะ
อุ้ย อุ้ย เอิ้นลูกน้องมาทำไมคุณ ไปแล้วลงเขาเขา
ตุ่มตาม มาเลยไม่ต้องไป มามา
ลูกน้องก็สำคัญเลยค่ะ
อย่าเนียนอย่าเนียน
อุ๋งอิง กลับมาให้หมดไม่ต้องตามพี่เข้าไปนะ มาเข้าไปเบิ่งเห็ดต่อค่ะ หายให้หมา
อันนี้ลงไว้
การอาบน้ำให้มัน
เอ้ยอันนี้ขุดไว้แต่ไม่ได้ลงลืม
<laughs> แม่นบ่
อืม
ลงต่อค่ะ อันนี้ต้นบักม่วงแล้วค่ะ ต้นบักม่วง พาเบิ่งบักบวบยักษ์เลยค่ะ ลืมเก็บค่ะ พวน บักบวบแม่ ลืมเก็บ บวบพันเนื้อเด้อค่ะนี่ ลืมเก็บสามมือหน่วยบักใหญ่แล้วไปเป็นแนวตัว
ดูลงเห็ดแล้วแมวก็เมี่ยวอยู่ข้างๆ
<laughs> เบิ่งการปลูกเห็ดเฮาธรรมดาแห้ง บ่มีหยังมากมายเลยค่ะ รอลุ้นอย่างเดียว หน้าฝน แต่ว่าคันปลูกเกินแล้วนี่ก็โอเคเลยเนาะพี่เนาะ
เกิดก็โอเคผ่าน
เออ จะได้
ถือว่าผ่าน
แบบดีใจคันขึ้นน่ะ อุ้ยเคยไปหาเห็ดเผิงอยู่น้ำท่ามเนาะ
ตื่นเต้น
อยู่น้ำปลา ตื่นบ่ทันเขาบางเดียวไปเห็นแต่ห้อยไหมคะ
ตื่นเต้นเห็นเห็ดเกิด
เออเห็นดอกหนึ่งก็ตื่นเต้นว่าซั่น โอ้ย พากันอักเอา อักเก็บ ย้านเขาได้ยินค่ะ อันนี้ปลูกไว้บ้านเจ้าของ คันมันขึ้นนี่ โอ้โห ดีใจอย่างแฮงเลย แต่ตอนนี้ได้แค่ฝันอยู่ค่ะ กำลังทดลอง น้ำเชื้อนี่เฮาหมักเองเลยค่ะ นี่ ซื้อเชื้อเห็ดมาโลหนึ่ง สองร้อยเห็ดแก่ได้นี่ นี่เฮาก็หมักไว้ อาทิตย์หนึ่งบ่ มันก็ขึ้นเชื้อ วันนี้เฮาก็กรอกใส่ขวดไว้ไหมคะ แล้วก็เอามาราด เฮาบ่ต้องซื้อเขาเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็ซื้อมาเลยกิโลหนึ่งเฮ้อ
ต้องเลือกดอกแก่ๆนะ
ดอกแก่ๆ เอามาขยำขยำล้างมือสะอาด ขยำขยำใส่น้ำ
น้ำธรรมชาติ
ใส่น้ำธรรมชาติ บ่ต้องใส่น้ำประปา น้ำฝน น้ำหยังก็ได้ หมักทิ้งไว้แล้วก็ไปหดในสวนเอา สวนเราต้องปลอดสารเด้อค่ะ ห้ามใส่สารเคมี มันบ่ได้เฮ็ดยากดอกค่ะ แต่ว่ามันเกิดยาก หมักเชื้อบ่ยากเลย แต่มันเกิดยากไหมคะ อันที่เจ้าของถ่ายนี่ก็ นี่เขาปีที่สี่แล้วค่ะเฮ็ด แต่บ่เคยถ่ายลงคลิปค่ะ ตะกี้ซื้อเชื้อเห็ดเขาหมดทีละพัน สองพัน สามพันเนาะ ที่นี่แบบ ลองเฮ็ดเอง หมักเอง ทำเอง แต่ว่าก็ยังซื้อเม็ดสโหน่เขาอยู่ไหมคะ
อย่ามาถ่ายใกล้ๆเด้อเกงเป้าขาด
<laughs> โซ่โซ่สั่นผู้ส้มจังหน่อยหนึ่ง
ลืมติดนาฬิกาเมื่อกี้เด้ลงมาเป้าขาด
<laughs> บรรยากาศอยู่ทงหน้าแล้วค่ะนี่ ยางน้ำใส ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นยางน้ำใสขายทุกอย่าง บ้านสวนเห็ดตับเต่า ขายทุกอย่างเลยค่ะ ของปลาบักตงบักตาล ทงหน้าได้นี่ค่ะออกมาอยู่ทงหน้า อากาศดีดี อันนี้บ้านป้าอยู่ใกล้กันติดกัน อันนี้บ้านเจ้าของ กำลังสร้างค่ะ
เอาเน้นๆไม่ต้องผสมน้ำ
แมนค่ะ แบบหัวเสือเข้มข้น
สูตรเข้มข้น
เข้มข้นสูตรเราเอง
พยุงตายจ่อยเข้มข้นจัด
<laughs> เข้มไหมเนาะ
เอาอะไรปลุกระบัดนี้
ฝากติดตามในเด้อค่ะ เพจไอ ช่องบ้านไอเห็ดตับเต่าบ้านสวนเนี่ยค่ะกำลังมีช่องน้ำเขากำลังเฮ็ดน้ำเขาถ่ายวิดีโอลงแบบบ้านๆ แบบเป็นกันเอง สบายๆ ฝากติดตามในเด้อค่ะ เดี๋ยวคันเฮาลงเสื้ออีกเที่ยหนึ่งสิ ลงคลิปให้เบิ่งอีก ตอนนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ แดดร้อนแฮงแดดมันออก สิซอยเขาอั่น ลงหัวเสื้อไหมค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ เขาเอิ้นกดอีหยังเกาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดอีหยังเกาะ ฮึ ฮึฮึ